ขอเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญร่วมบริจาคซื้อที่ดิน ถวายวัดแม่กรุ ตำบลบ้านป้อม อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย วัดหลวงตาเจ เพื่อจัดซื้อที่ดินทำเป็นถนนทางเข้าวัดแม่กรุ ตำบลบ้านป้อม อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย จำนวน 1 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวา จึงขอบอกบุญมายังญาติโยม ร่วมทำบุญบริจาคกองบุญละ 99 บาท หรือตามกำลังศรัทธา บริจาคได้ที่ธนาคารกรุงเทพ สาขาเซ็นทรัลเวสเกต เลขบัญชี 058 722 3256 ชื่อบัญชี นายอุณาโลม นาคพยุง หรือโทรศัพท์ติดต่อหลวงตาเจ 081 567 3894 ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย เดินทางมีโชคมีชัย และมีความมั่นคงในการดำรงชีวิต และขออนุโมทนา กุศลผลบุญที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างมหาบารมีทานในครั้งนี้ สาธุ